No.
สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดไก่คือเก่า หลังจากไปเฮ็ดโรงทานมา โอ้โหย เมื่อยแอแล้ว หยุดไปสองสามมื้อ <laughs> เขาก็มาเฮ็ด เมื่อยเทิงยาก ตู้แช่บ่สมประกอบ <laughs> มันช็อต <laughs> มันช็อต มันน่ะ ไหม้พัดลมมัน ก็เลยบ่ได้เอาไก่มาเฮ็ด หยุดไปตั้งสามมื้อ ซื้อมาใส่เรียบร้อยแล้วนะ เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง ในด้านโครง ด้านโครง ด้านตับ เป็นตับ เป็นกึ๋น เป็นไตมัน ก็มีคือเก่าเด้อพี่น้องนะ ก็มีคือเก่า ในซุมเลือด ไปเฮ็ดแกงเส้นนะ เลือดมัน <laughs> เลือดมันก็มาคือเก่าพี่น้อง ก็มาอยู่ หมูสับ หมูสับ หมูตอนก็เอามาคือเก่า เอามาคือเก่า เฮ็ดคือเก่า อ่ะ มาฟักมาฟันไก่ ย่างคือเก่าแหละพี่น้อง ย่างช่วงบ่าย ช่วงบ่ายช่วงแลงคือเก่า ช่วงเช้าก็เฮ็ด สับไว้ ฟันไว้ หมักไว้ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง โอ้ ฮ้อน แดด มื้อนี้ก็แดดแต่เช้ามื้อนี้